สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert รายการที่เราจะมาติดตามข่าวสารฮิปฮอปรายวันกับผม lilล้อ aka ยังอีก แล้ววันนี้ฮะ ผมจะมาพิสูจน์ให้เห็นว่าแค่เงินก็สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศไหนก็ตามฮะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณดูข่าวของ Pooh shiesty ไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะ ว่าเขาเนี่ยได้ไปลงมือยิง Security Guard ในคอนเสิร์ตของเขาเอง แล้วก็ถูกจับติดคุกไปนะ ปัจจุบันนี้ฮะ Security Guard ที่โดน Pooh shiesty ยิงเนี่ยบอกว่าเอ้ย วันนั้นตบยาไปว่ะ พูดผิด เออ ไม่ได้โดน Pooh shiesty ยิง ใครยิงก็ไม่รู้จำไม่ได้อะเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมาอย่างไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันฮะ ไปเติมพลังกันก่อนดีกว่า และถ้าใครเนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวสารในโลกโซเชียลหรือว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับของ Pooh shiesty ฮะ นักรบนักรักนะแรปเปอร์สุดโหดที่ไม่ต้องบอกก็รู้ฮะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นกระแสอย่างมากเลย เพราะล่าสุดฮะเจ้าตัวได้ไปลงมือยิงปืนในคอนเสิร์ตตัวเองฮะ และเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็มาเกิดขึ้นนะ หลังจากที่ Pooh shiesty ฮะได้ถูก book ไปเล่นคอนเสิร์ตณผับผับหนึ่ง และขณะที่เขากำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่เนี่ยแฟนๆก็ได้เห็นว่าเขาเนี่ยฮะพกเงินสดเต็มกระเป๋าเลยประมาณหลายแสนบาทอะเจ้าตัวก็บอกอยู่ว่าประมาณแบบเกือบครึ่งล้านหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำนะ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยเอาเงินเป็นปึ้งเลยฮะใส่ในกระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังเต็มทุกกระเป๋าแล้วเงินมันก็ห้อยออกมา ส่วนเจ้าตัวเนี่ยก็เล่นคอนเสิร์ตอยู่ข้างบน ทีนี้ฮะด้วยความที่ทุกคนก็รู้กันอยู่นะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะเงินทองก็หายาก ในขณะที่ Pooh shiesty กำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่เท่านั้นแหละโดนแฟนคลับฮะชน ทีนี้เนี่ยเงินเนี่ยปลิวว่อนกระจายเต็มผับไปหมดเลยเว้ยและขณะที่เงินมันกำลังปลิวว่อนอยู่นั้น Pooh shiesty ก็เห็นว่าแฟนคลับเนี่ยมันรุมมาตุ้มเก็บเงินเก็บเงินเขากระจายเลยอะตัว Pooh shiesty เนี่ยพอเห็นว่าเงินเขากำลังจะโดนขโมยไปเขาก็ผลัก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 พร้อมกับหยิบเงินออกมาฮะทันใดนั้นเอง Security Guard คนนี้เนี่ย Security Guard คนนี้ได้บอกไว้ว่านะณตอนนั้นฮะเจ้าตัวเห็นว่า Pooh shiesty ของเราเนี่ยพกปืนไว้มีปืนอยู่ในกระเป๋า เขาก็เลยพยายามจะ escort หรือว่าไปจับตัว Pooh shiesty แล้วก็ยกจะพาไปที่ข้างนอกบาร์นะฮะ ทันใดนั้นเองในขณะที่ Security Guard ฮะกำลังยก Pooh shiesty แล้วกำลังแบกเขาออกไปที่หน้าร้านอยู่ Pooh shiesty ของเราตัดสินใจที่จะควักปืนออกมาอ่ะแต่ตรงเนี้ยที่เป็นเรื่องแปลกฮะเพราะขณะนั้นเนี่ยทนายได้บอกไว้ว่า Pooh shiesty เนี่ยไม่ได้เอาปืนออกมายิง Pooh shiesty เนี่ยจะเอาปืนไปเก็บต่างหากแต่ว่าปืนมันลั่นแต่ Security Guard ของเราบอกว่าเขาเห็นอีกแบบนึงฮะขณะที่เขากำลังอุ้ม Pooh shiesty ออกมาเนี่ย Pooh shiesty ของเราเนี่ยควักปืนออกมาแล้วก็ยิงโป้งที่ไหนได้ฮะปืนแม่งเข้าไปที่เข่าของ Security Guard คนนั้นฮะงานนี้ก็เลยทำให้ Security Guard หรือรปภคนนั้นเนี่ยตั้งข้อหา Pooh shiesty ฮะข้อหาทำร้ายร่างกายพร้อมกับพกปืนนะ Pooh shiesty ของเราฮะก็เลยถูกพาไปที่คุกแล้วก็ ณตอนแรกเนี่ยศาลเนี่ยจะให้เขาประกันตัวออกมาในราคา สามแสน บาทไทยโดยประมาณนะฮะแต่อย่างไรก็ตาม Pooh shiesty ของเราไปติดคดีคล้ายๆกันเลยฮะอยู่อีกคดีหนึ่งก่อนหน้านี้และคดีนั้นเนี่ยยังไม่ถูกการตัดสินเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย Pooh shiesty ของเราก็เป็นเหตุผลที่เขาเนี่ยจะต้องติดคุกมาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าต้องรอไปขึ้นศาลของคดีนู้นก่อนว่าคดีที่แล้วเนี่ยเขาจะให้ประกันตัวหรือเปล่าถ้าคดีที่แล้วเนี่ยเขายอมให้ประกันตัวเขาก็จะต้องจ่ายค่าประกันตัวจากคดีนี้คดีที่แล้วและถึงจะถูกปล่อยตัวออกมาฮะนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่ค่อยเห็น Pooh shiesty ของเราอัปเดตอะไรผ่านทางโซเชียลของเขาเลยฮะจนกระทั่งวันนี้อยู่ดีๆแม่งก็มีข่าวออกมาที่ทำให้ผมตะลึงเป็นอย่างมากฮะเพราะว่าในข่าวเนี่ยออกมาบอกว่าไอ้ security guard ที่แม่งถูกยิงขาเขาออกมาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาพูดผิดฮะเขาเพิ่งจำได้เขาเพิ่งจำได้นะฮะเขาให้ความกับตำรวจว่าเขาเนี่ยตบยาแก้ปวดไปเยอะมากเลยจนเขาเนี่ยเบลอและช่วงที่เขาเนี่ยจะต้องไปคุยกับตำรวจเนี่ยเขาจำอะไรไม่ได้ละจำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปบ้างเลยแต่อย่างไรก็ตามฮะเจ้าตัวหรือทาง Security Guard เนี่ยได้พูดไว้ว่าเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้เห็น Pooh shiesty ยกปืนมายิงและ Pooh shiesty ก็ไม่ใช่คนยิงด้วยเขาบอกว่าเขาเมาเขาก็เลยพูดอะไรออกไปไม่รู้จำไม่ได้นะฮะอ้าวเรื่องนี้เป็นยังไงล่ะครับทุกคนปัจจุบันเนี่ยไอตัว Security Guard คนนี้เนี่ยนะเขาก็ได้บอกไว้ว่าเขาขอไม่ตั้งข้อหาอะไรแล้วเพราะเขาจำผิดทุกข้อหาเนี่ยเขาขอยกเลิกหมดเลยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแล้วก็ให้ปล่อยตัว Pooh shiesty ออกมาได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดก็รู้ฮะโดนยิงไปที่ขาจะบอกว่าไม่รู้ว่าใครยิงก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะเจ้าตัวก็เป็นคนอุ้ม Pooh shiesty อยู่นะนอกจากนั้นเนี่ยโอ้โหแม่งได้เงินแน่นอนอ่ะได้เงินเท่าไหร่คงจะไม่ต้องพูดกันนะนะฮะเพราะถ้าเกิดว่า Pooh shiesty เนี่ยคดีนี้ไม่โดนเขาก็อาจจะถูกปล่อยตัวออกมาเลยเพื่อที่จะไปขึ้นรับฟังคำพิจารณาคดีของคดีที่แล้วที่เขาโดนไปนะอ่ะเพื่อนๆรู้สึกยังไงฮะเห็นไหมฮะว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนก็ตามไม่ต้องประเทศไทยประเทศนู้นประเทศนี้มีเงินทุกอย่างแม่งจบฮะเพราะฉะนั้นผมขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานหาเงินไปฮะและขอให้ทุกคนรวยไวๆสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงๆ peace